คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูแปลงที่ดินบ้านสวนคลอง10หนองเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง10หนองเสือของเรามีขนาด 62.5 ตารางวา ณ ตอนนี้มีเพียงอีกไม่กี่แปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินจัดสรรที่ดีงามมีความพร้อมมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนหน้าแปลงตรงนี้ที่คุณลูกค้าเห็นค่ะ คุณลูกค้ากว้างถึง 12 เมตรเนาะแล้วก็ตอนนี้ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลง แปลงที่จอมยืนอยู่ตรงนี้คือแปลงที่ 26 27 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็น 2 แปลงที่ติดกันมีขนาดแปลงอยู่ที่ 62.5 ตารางวา แล้วก็ที่ดีงามคือด้านหลังค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังของแปลง 26 27 Zone A นี้ จะเป็นคลองน้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นคลองน้ำต้องเรียกว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อบ้านตรงนี้ทำบ้านเสร็จแล้วด้านหลังบ้านของเราจะเป็นคลองน้ำต้องเรียกว่าร่มเย็นเป็นสุขค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง10หนองเสือของเราขนาด 62.5 ตารางวา ณ ตอนนี้เราเสนอขายต่อแปลงอยู่ที่ 900,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ 900,000 บาทคุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ชุดนี้ต้องเรียกว่าดีงามมีความพร้อมมาก เนื่องจากว่าตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นบ้านสวนในเมืองค่ะคุณลูกค้าค่ะ พิกัดนี้อยู่ในพื้นที่ของความเจริญ เป็นบ้านสวนในเมือง ใกล้จากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 5 กิโลนิดๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้แปลง 26 27 ของเรามีเพื่อนบ้านแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วไม่เหงาไม่เปลี่ยว ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงประปาดึงใกล้ๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินนะเอาไว้ปลูกบ้านสวยๆทำเป็นบ้านสวนหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินขนาด 62.5 ตารางวา มีแปลงว่างคือ 26 27 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็มีแปลงที่ 28 29 คู่กันอีก คุณลูกค้าท่านไหนจะซื้อแปลงเดี่ยวหรือซื้อคู่กันได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนหน้าแปลงกว้างมากค่ะคุณลูกค้านะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังเป็นคลองน้ำน้ำใสแล้วก็ต้องเรียกว่าร่มเย็นมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ บ้านสวนคลอง10หนองเสือ จากเส้นเลียบคลอง10หนองเสือเข้ามาถึงพิกัดแปลงนี้ก็เพียงแค่200 เมตรค่ะคุณลูกค้า พื้นที่ตรงนี้ทางเข้าตอนนี้เริ่มมี ต้องเรียกว่าไปรษณีย์หนองเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะมาเปิดสำนักงานอยู่หน้าโครงการเลย ที่นี่ต้องเรียกว่าเป็นบ้านสวนในเมืองอยู่ในพื้นที่ของความเจริญ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 นี่ค่ะคุณลูกค้ามีสมาชิกมาทักทายด้วยนี่ค่ะ เธอเงียบ